อะไรนะครับ
ผมว่าแล้ว พอผมออกมาต้องมีคำถามหลายๆคำถาม
ถามว่า
ผมได้ยินคำถามหนึ่งซักเสื้อหรือยัง วันนี้ผมจะมาชี้แจงให้ฟังนะครับผมสำหรับตัวที่ผมใส่อยู่ข้างในนี้ผมซักเมื่อคืนแล้วผมเอาพัดลมจ่อเลย ทำไมผมถึงทำอย่างนั้นเพราะว่าเมื่อวานไปซ้อมดนตรีกันมีการคุยกันว่าคุยกับวงเนี่ยแหละครับว่า
ครับผม
จะเอาเสื้อผ้าแบบไหนดีเนาะน้องชี้เอาแบบเนี้ยแบบเนี้ย แล้วยังไงเพิ่งใส่ก็ซักสิอ้าว
ก็คือนะครับก็ซักแล้วนะครับแต่ความสะอาดค่อยว่ากันทีหลังนะครับ คือซักก็ผ่านซักล้างน้ำก็ผ่าน เรื่องนี้ใครอยากพิสูจน์นะครับมาดมได้นะครับ นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเชิญเฮีย Kacha มายืน
เนี่ยเดี๋ยวนี่ผมมานี่เสียเวลามากเลย
ไม่ได้เสียเวลาคือไม่เป็นการเสียเวลาของผู้พี่ๆคนดูเขา
อ๋อ แล้วไป
ผู้พี่เขาอุตส่าห์เสียตังค์มาดูให้เรากระชับนิดนึงเรามีเกมให้เล่นนะครับใครเคยเล่นใครเคยดู แป๊บนึงครับ ใจเย็นครับใจเย็นใคร เคยเล่นเกมวัดดวงไหมครับยกมือใครเคยดูรายการก็ได้ครับ ซึ่งตอนนี้ปิดไปแล้ว เกิดไม่ทัน
คีโม
เกิดไม่ทันนะครับเกมนี้เล่นง่ายๆไม่ต้องเล่นครับ
อ่ะ เฮ้ย เล่นดิ
นะครับคิวเปิด
เปิด
ยัง
เฮ้ย มันโปร่งแสงเดี๋ยวคนเห็นดู
โปรแสง
ดูเงียบๆคนเดียวดี
นะครับเกมนี้มีกติกาการเล่นง่ายๆนะครับเกมวัดดวงคือวัดดวงของตัวเองล้วนๆจะมีชื่อสองสิ่งที่พี่ Kacha ชอบแต่ให้ผู้พี่คำทายว่าพี่ Kacha ชอบไหนมากที่สุด อะไรครับผม เอาผ่านนะครับโอเคนะครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยง่ายๆเช่นสมมุติ
อ่ะ
เช่นสมมุติพี่ Kacha ชอบ A พี่ Kacha ชอบ A
อ่ะ
สมมุตินามสมมุติ
กอไก่ขอไข่ก็ได้
ไก่ขอไข่ ก็ไก่ขอไข่ยังมีคนกรี๊ด ตุ่มกับเบิ้มผู้หญิงคนไหนชื่อตุ่มกับเบิ้มครับ ขอหน่อยครับตุ่มกับเบิ้มนี่คงไม่มีนะครับ ไม่มีใช่ไหมครับ
อ่ะ ยังไงต่อ
ตุ่มกับเบิ้มพี่ Kacha ชอบเนี้ยตุ่มกับเบิ้มแต่พี่ Kacha ชอบ ใครมากกว่ากันพี่ Kacha ทำท่าตุ่ม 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 ตุ่มนะครับจำท่านี้ไว้ ตุ่มกับเบิ้มเบิ้มคือทำครับ เบิ้มคือทำครับเบิ้มคือทำ
ยืนเฉยๆก็เบิ้มนะ
เบิ้ม โอ้ เจ็บครับ เบิ้ม
ไม่มีไมค์เฉยๆแล้วรอกัน
เบิ้มเบิ้มเบิ้มท่าอะไรก็ได้เบิ้มเอาง่ายๆที่แบบคนจำได้
เบิ้มเบิ้มเบิ้ม
เบิ้มเบิ้ม เบิ้มเบิ้มมันตุ่ม
ตุ่ม
มันตุ่ม เบิ้มเบิ้ม อันนี้เบิ้มไปตุ่มตุ่มตุ่มเบิ้มนะครับเบิ้มเราจะให้ผู้พี่ทำท่านะครับว่าพี่ Kacha ชอบไหนแล้วพี่ชาจะเฉลยแล้วก็ หาผู้ชนะสูงสุด นี่คือเงียบเงียบไม่เข้าใจไหมครับ ผมไม่เข้าใจสาธิตง่ายๆเห็นเป็นที่คอนโด เฮียคิดไว้ในใจนะชอบตุ่มหรือเบิ้ม
โอเค
เฮียทำท่าตุ่ม คือทำท่าเบิ้มแล้วเคนอยากรู้ว่าเคนก็ทายว่าเฮียชอบอะไรเคนชอบเบิ้มเคนก็ทำท่านี้ แล้วเฮียเฉลยว่า เบิ้ม เฮียก็เข้ารอบ แล้วคือเข้าใจไหมครับโอเค เล่นได้เล่นได้มา
เข้าใจมันหน่อยนะ
คำแรกเกาหลี มา เกาหลีนะครับทำท่านะครับเกาหลีเกาหลีทำท่าอย่างนี้นะครับขอไฟสว่างหน่อยด้วยนะครับจะได้เห็นหน้าทุกคน เกาหลีนะครับคำต่อไป ญี่ปุ่นเฮียทำท่าไงครับ เดี๋ยว ญี่ปุ่น ขอบคุณ <laughs> ไปแล้วนะครับสอง นะครับถึงเวลาเลือกนะครับทุกคนตัดสินใจเลือกนะครับดีๆว่าจะเป็นเกาหลีหรือญี่ปุ่นและทำท่าสูงๆให้ผมเห็น ให้ทุกคนยืนก่อนด้วยนะครับให้ทุกคนยืนขึ้นนะครับ
ยืนครับ ใครรู้ตัวว่าเป็นวัยรุ่นยืนขึ้นมา
ได้ครับ ยืนขึ้นทุกคนนะครับ
จะยืนดีๆหรือให้ผมลงไปดึงขึ้นมายืน ผมล้อเล่น ยืนเถอะ
ผมขอโทษผู้สูงวัยด้วยนะครับ
คุณแม่ผมไม่ต้องยืนนะ
ไปเลือกเกาหลีต่อไปนะครับ เอา ทามิยาครับกับกันดั้ม
ผมต้องทำท่าก่อนใช่ไหม
ใช่ครับผมทามิยาครับเชิญ
ทำไงวะ โอ้ มันยากไปใช่ไหมเอายืนเฉยๆ
ท่ายาก
ปล่อยลูกค้า
ครับเอาคือธรรมญาติอย่างนี้นะครับ ต่อมาแกนด้าครับผม กันดั้มท่านี้นะครับทุกคนดูให้ดีธรรมญาท่านี้นะครับ แต่ซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับธรรมญาท่านี้แกนดั้มท่าไหนนะครับ ท่านี้นะครับทุกคนครับตัดสินใจเลือกครับ นะครับ ทุกคนพร้อมไหมใช่ไหมครับเชิญพี่ Kacha เฉลยครับผม
เอาหน่อยนะ
3 2 1นะครับต่อไปนะครับ คนผิดเชิญได้ด้วยนะครับผม โอ้แต่คนข้างบนนี่ สงสัยต้องปีนลงมานะครับ ต่อไปนะครับ สวยกับน่ารักครับ สวยนะครับ ขอสวยนะครับ
ใครคิดว่า สวยเหรอ
สวยท่านี้นะครับสวยท่านี้จำไว้นะครับสวยท่านี้กับน่ารัก ครับ พร้อมนะครับทุกคนทำท่าครับผม
น่ารักไหม
ครับผมให้คิวเฉลยนะครับ
เชิญ Kacha เฉลยนะครับผม
เอาหน่อยนะ
ครับสิครับ
1 2 3
น่ารัก มีใครผิดเหรอ ใครจะเลือกสวยอ่ะ
คุยกันให้เสร็จครับ คนแพ้นั่งลงคนตอบผิดนั่งลงด้วยนะครับ
เสียงคิว
ทำไมผมรู้สึกว่ายืนเท่าเดิม
เขารู้จริง
แต่บางจำนวนมียืนขึ้น
แล้วมีจำนวนมียืนขึ้น
เห็นนี่แอบแหลมแหลมแหลมขึ้นมา
เอาคำถามต่อไป
คำถามต่อไปนะครับ คิวอะไรครับผม นะครับ ต่อไปนะครับ ETC กับเจเจตลินครับ เชิญครับพี่ เชิญครับพี่
ท่าอะไรวะ
ETC
ยืนเฉยๆก็เหมือนแล้ว โอ้ตรงนั้นออดเลย
นะครับถ้าขอ ETC นะครับเชิญ
นะครับถือไมค์ขึ้นมาข้างนึงก็น่าจะได้แล้วผมคิดท่านี้
ขอทำท่านี้ครับ ETC ทำท่านี้นะครับทุกคนจำไว้นะครับกับเจเจตลินเจเจตลินเชิญครับ ท่านี้นะครับท่านี้ ETC ท่านี้นะครับเจเจตลินท่านี้ทุกคนครับเชิญ นะครับทุกคนทำเรียบร้อยแล้วนะครับผมทำเรียบร้อยนะครับพี่ Kacha ครับเชิญเฉลยครับผม3 2 1เชิญนั่งเลยครับคนที่ผิดเชิญนั่งเลยนะครับเหลือน้อยลงแล้วครับเหลือน้อยลงแล้ว
ไหนบอกว่าชอบเพลงเศร้าอ่ะ
ขอ ชูมือเลยครับคนที่เหลือชูมือครับชูมือเชิญมาด้านหน้าเลยครับผม เชิญออกมาด้านหน้า
โคตรโชคดีแหละ
ดูข้างบน มายืนด้านหน้านิดนึงครับ
แอบชอบก่อนใช่ไหมครับ
แอบชอบก่อนครับเชิญตรงกลางเลยครับ นี่ก็แอบชอบนะครับแอบชอบ แอบชอบนะครับอย่างนี้ออกมาครับน่ารัก
บอกรัก
คือผมจะชมทุกคนนะครับว่าน่ารักมาก
ต่อไปท่าอะไรนะ
บอกรัก อย่างนี้นะครับบอกรักอย่างนี้นะครับแอบชอบอย่างนี้นะครับทุกคนครับยืนเรียงดีๆครับ นะครับเฉลยครับผม
นั่นไงบอกแล้ว
แรกเฉลยแรก นะครับต่อไปนะครับ
อืม
เปียโนยังเปียโนกับกลองนะครับเปียโนกับกลอง
อ่ะ
มี6คนกับ7คนข้างบนนะครับดู7คนเลยครับดู7คนเปียโนท่านี้นะครับ ขอกลองนะครับ ขอกลองท่านี้นะครับ นะครับ
กลอง
ดูข้างบนไว้นะครับข้างบนมีตุกติก
กลอง กลอง
นะครับ พร้อมยังครับผมเรียกครับผม
กลอง
นะครับข้างบนยังไงครับ อ๋อ โอเคครับ วิชาเชิญเลือกครับ3 2 1อ้าว